สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้แม่จิณพามาเที่ยวงานวัดหน้าห้างกันบ้างนะ อันนี้ที่ห้างโรบินสันนะคะ สาขาแพร่กษานะ แม่จิณเห็นเขามีม้าหมุนแล้วก็มีของขายเยอะแยะเลย ก็เลยอดไม่ได้ที่จะแวะมาเอ่อให้เพื่อนๆได้รับชมนะ มี ผู้ปกครองก็พาเด็กๆมามาเล่นกันนะคะ มีรถไฟด้วย มีเอ่ออะไรนะรถ หมุน ที่เวียงเวียงอะค่ะ โอ้โหเรียกว่านึกถึงตอนสมัยเด็กๆเลย ดูน่าสนุกดีนะคะ ก็แม่จิณก็เลยพามาให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ เรียกว่าย้อนบรรยากาศเหมือนกับงานวัดเลยค่ะ เด็กๆก็มีความสุขนะคะ กับการได้เล่นเครื่องเล่นที่นี่นะ ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้นะตามห้างก็จะมีทำกันแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพื่อคลายความคิดถึงงานวัดนะคะ เนี่ยมีที่ยิงลูกโป่งด้วยยิงตุ๊กตาใครยิงได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าตรงตามเป้าเขานะนะ ถ้าได้ตุ๊กตาล้มหรืออะไรเนี่ยก็จะได้ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆแล้วแต่เราจะเลือกเนาะ อันนี้เป็นตุ๊กตาปูนปั้นนะคะ ที่เอาไว้ลงสีนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะลงสีอะไรเนาะ ก็ดูน่าสนุกดีเนาะ อันนี้เป็นที่เป็นเหมือนทรายสีนะคะ ที่ประดับอยู่ในแก้วอะค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะตกแต่งแบบไหนเขาจะมีทรายหลายๆสีเนาะให้เราทำเนาะ อันนี้ก็เป็นที่เด็กๆเล่นกันนะเนาะ มีที่ยางมีไดโนเสาร์เขาเรียกอะไรนะ เอ่อที่ เป็นอะไรยางใหญ่ๆอะเนาะ เนี่ยตุ๊กตาก็เยอะเลยอะค่ะ เห็นแล้วก็คิดถึงตอนเด็กๆเลย อันนี้เรามาพามาโซนอาหารกันบ้างแล้วนะคะ มีแต่อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยอะ แม่จิณเห็นแล้วก็อดไม่ได้ ก็ต้องแวะซื้อกันหน่อยนะ ก็มีหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งของคาวของหวานเนาะ ก็มาไล่ดูกันนะ เนี่ยแม่แม่จิณก็อดไม่ได้ก็แวะซื้อเค้กซะหน่อย <laughs> ของโปรดเลยนะ เพราะเป็นคนชอบกินเค้กมากๆเลย หยุดความอ้วนไม่ได้ก็เพราะเค้กนี่แหละค่ะ ไปเราจะพาเดินกัน อันนี้เป็น โรตีสายไหมนะคะ ค่อนข้างจะน่าทานมากเลย นี่ก็มีน้ำส้ม อันนี้พวกยำทั้งหลายนะคะ พวกยำแซลมอน ยำกุ้งสดนะ อันนี้ลูกชิ้นปลานะคะ เราก็ชมไปก็ <laughs> กลืนน้ำลายไป ของกินน่าทานทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ อุ้ยนี่ไดโกฟุกุของโปรดแม่จิณ ชอบจริงๆเลยค่ะ อาหารญี่ปุ่นเนี่ยนะ อันนี้สาหร่ายองุ่นนะคะ ใครเคยได้กินบ้างคะ อร่อยนะ มันก็จะกรุบๆดีนะ อา อันนี้ก็พวกอาหาร เอ่อ มาพวกแมลงทอดทั้งหลายละค่ะ แมลงเยอะมากเลย ถ้าใครชอบกินแมลงทอดนะ อันนี้พวกไข่ปลาหมึกนะคะ ไข่ปลาหมึกก็อร่อยนะ นี่ลูก พวกลูกชิ้นทอด เอ๊ย ลูกชิ้นย่างนะคะ ก็น่ากินทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ไม้ละ สิบ บาท นี่ไก่ย่างเสียบไม้ โอ๊ย น่ากิน อันนี้พวกน้ำพริกนะคะ น้ำพริกน่ากินทั้งนั้นเลย มีแต่ของโปรด อันนี้ที่เขาเรียกอะไรนะ ขนมลาใช่ไหมคะ จากทางใต้อะค่ะ เป็นขึ้นชื่อของทางใต้เนาะ อันนี้ก็พวก เอ่อ ซีฟูดดองนะ พวก เอ่อ พวกปลาดอง ไอ้อะไรดองทั้งหลายอะค่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้ก็
ไส้กรอกอีสานน่าทานมากเลย
ค่ะ เรามาชมกันเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็ไก่ทอดนะคะ น่าทานจริงๆเลย
ไก่ทอดร้อนๆเลย
อดไม่ได้ก็แวะสักนิดหนึ่ง <chuckles> ความอ้วนกำลังมา <chuckles> นะ แล้วก็มาชมกันนะ มีแต่ของกินเยอะมากเลยค่ะ เรียกว่าชมละลายตาเลยแหละ เป็นอะไรที่แบบว่า อันนี้ตรง ณ ทางเข้านะคะ เขาจะทำเป็นว่างานวัดอยู่หน้าห้างเนาะ ก็ดีมากเลยค่ะ ที่ว่าทางห้างเขา เขาจัดแบบนี้ ก็ทำให้คนได้คลายความคิดถึงไปได้เนาะ ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดี